The Truth เจาะลึกจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ศึกรอบใหม่ใกล้ปะทุค่ะแฉเขมรขยับอาวุธยุทธวิธีรบเร็วแรงค่ะใช้โดรนติดอาวุธลวดสังหารบังเกอร์กันบอมค่ะทหารไทยเฝ้าระวังขั้นสูงค่ะ จับตาศึกรอบใหม่ใกล้ปะทุค่ะแฉแผนเขมรนะคะขยับอาวุธใหม่จัดแผนยุทธวิธีรบเร็วแรงใช้โดรนติดอาวุธลวดสังหารบังเกอร์กันบอมค่ะทหารไทยเฝ้าระวังขั้นสูงสุดค่ะ จากกรณีที่พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ค่ะได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่2สิงหาคมค่ะได้มีการประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด 20 จังหวัดภาคอีสานผ่านระบบ VTC ค่ะเรื่องมาตรการกำจัดโดรนนะคะโดยให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดในฐานะผอ.กอรมน.จังหวัดให้แต่ละหน่วยงานบูรณาการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและภาคเอกชนประชาชนค่ะจัดหาเครื่องแอนตี้โดรนป้องกันจังหวัดของตัวเองโดยเฉพาะเพ่งเล็งในพื้นที่สำคัญอาทิศาลากลางจังหวัดสนามกีฬาคลังอาวุธสถานีตำรวจสถานีขนส่งและสนามบินค่ะนอกจากนี้ค่ะให้มีการจัดชุดลาดตระเวนพิสูจน์ทราบบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่หากสามารถควบคุมตัวได้ให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดในทุกประเด็นเช่นก่อการร้ายไส้ศึกโดยโทษหนักสูงสุดคือประหารชีวิตคงต้องดูข้อกฎหมายนะทั้งนี้ได้กำชับห้ามปล่อยตัวง่ายๆต้องตรวจสอบไปถึงต้นตอค่ะคนที่อยู่เบื้องหลังนะซึ่งคาดว่าน่าจะมีมือที่3ที่ได้รับผลกระทบมาจากการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่อนการพนันประเทศเพื่อนบ้านเพื่อมาข่มขู่ก็เป็นได้ทั้งหมดค่ะแต่หากพบว่าเป็นคนต่างประเทศค่ะก็ให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดในประเทศไทยก่อนหลังสิ้นสุดคดีให้เนรเทศพร้อมขึ้นแบ็คลิสต์ไม่สามารถเข้าประเทศไทยได้อีกค่ะซึ่งทางด้านพลโทบุญสินค่ะยังได้กล่าวถึงสถานการณ์ในภาพรวมชายแดนไทยกัมพูชาค่ะหลังทหารกัมพูชามีการเพิ่มเติมกำลังต่อเนื่องนะคะบอกว่ากำลังฝ่ายไทยเนี่ยก็มีความเตรียมพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองค่ะโดยเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 3 สิงหาคม 2568 ค่ะเพจปราดสามสีค่ะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีการพัฒนาแนวทางการรบของฝ่ายกัมพูชาโดยระบุข้อความว่าจับสังเกตการพัฒนาแนวทางการรบของกัมพูชาส่งสัญญาณชัดเจนค่ะมีโอกาสเปิดศึกรบครั้งใหม่เร็วๆนี้ 1. การพัฒนาสแวมโดรนนะคะคนขับแบบ 1:4 อำนวยความสะดวกทั้งการข่าวและการรบแบบรวดเร็วค่ะที่ประหยัดกำลังคนผลมาจากการอนุรักษ์กำลังพลนะคะแล้วก็เน้นการรบแบบที่ไม่เหยียบดินพื้นที่อันตรายเป็นผลมาจากกับระเบิดที่ฝ่ายตนเองวางไว้ และการใช้โดรนการข่าวเน้นข้อมูลเพื่อใช้ในการตอบโต้ยุทธศาสตร์การข่าวโซเชียลมีเดียต่อไปค่ะข้อห่วงใยก็คือเชื่อว่ากัมพูชาค่ะอาจจะมีโดรนติดอาวุธจำนวนมากนะเอามาจากไหนอันนี้น่าสนใจค่ะ 2 ค่ะการพัฒนาลวดสะดุดค่ะเชื่อว่าอาวุธแท็กติกใหม่ที่เกิดขึ้นนี้เพื่อเสริมประสิทธิภาพอาวุธประเภทกับระเบิดค่ะอาจมีกบกระโดดข้าวโพดแท่งนะเน้นปลิดชีพทหารที่เดินเท้ามากกว่าตัดขาค่ะ 3 สร้างบังเกอร์เสริมคอนกรีตเหล็กในพื้นที่ที่ควบคุมอยู่ค่ะป้องกันระเบิดแรงสูงป้องกันการรบทางอากาศเพื่อรักษาชีวิตทหารพลสื่อสารและพลโดรนนะแนวหลังนับเป็นสิ่งบอกเหตุสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่ากัมพูชามีการทำนายล่วงหน้าถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอนาคตลักษณะเตรียมการล่วงหน้าก่อนจะก่อเหตุรอบ2ค่ะ 4 ค่ะฝ่ายกัมพูชามีการพัฒนาลูกเล่นนะปลอมเพจทหารไทยปลอมเพจบุคคลทางการเมืองปั่นกระแสเพื่อให้ประชาชนไทยและทหารไทยทะเลาะกันเองจุดนี้ต้องระวังให้มากค่ะข่าวหน้าสนามให้ฟังแต่ช่องทางสำคัญสำคัญเท่านั้นเพื่อป้องกันข่าวปลอมที่เกิดขึ้นจากการถูกปั่นกระแสค่ะ 5 การเกณฑ์กำลังพลสำรองของกัมพูชาอาจดึงกลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถทางไอทีเข้ามามีส่วนร่วมในการรบแม้ว่าขาดประสบการณ์ในการรบโดยสิ้นเชิงค่ะแต่ประสบการณ์ด้านไอทีนั้นก็อย่าประมาทค่ะ 6 การใช้วิธีแฟลชม็อบนะตามชุมชนในประเทศต่างๆนะเพื่อสร้างความชอบธรรมในเวทีโลกควบคู่กับการทำสงครามนะซึ่งก็เป็นวิธีการรบแบบโลกล้อมประเทศนะป่าล้อมเมืองเป็นมุมถนัดของสงครามประชาชนสไตล์คอมมิวนิสต์โดยมองประชาชนพลเรือนเป็นนักรบประเภทหนึ่งในการทำงานเรื่องกิจการพลเรือนเป็นทั้งประชาสัมพันธ์ให้กับรัฐบาลและก็ทหารค่ะซึ่งจุดนี้นะฝ่ายไทยไม่มีเพราะว่ารัฐบาลไม่มีเอกภาพและผลักภาระไปให้ทหารเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะคะประกอบกับการใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือในการกระจายแนวคิดนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ด่วนค่ะจับเขมรบินโดรนวาง GPS ล็อกเป้าทิ้งบอมใส่กองบิน5บุกก่อการร้ายชัดพบโดรนทิ้งบอม3ลำค่ะ ด่วนค่ะสารวัตรทหารจับเขมรบินโดรนวาง GPS ล็อกเป้าทิ้งบอมเหนือกองบิน5เจตนาบุกก่อการร้ายชัดพบโดรนทิ้งบอม3ลำค่ะ จากกรณีที่ทางกองทัพบกค่ะได้ประกาศย้ำเรื่องมาตรการห้ามบินอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือบินโดรนนั่นเองนะคะหลังสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพท.ค่ะได้ออกประกาศด่วนห้ามทำการบินหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือว่าโดรนค่ะทุกประเภทในพื้นที่ทั่วประเทศนะคะโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2568 นะหรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงทุกกรณีค่ะ ซึ่งกองทัพบกระบุว่าลักษณะการใช้โดรนที่เข้าข่ายได้แก่การใช้โดรนในลักษณะสอดแนมหรือจารกรรมข้อมูลลับเช่นบินเหนือพื้นที่ทหารพรมแดนหน่วยงานราชการการใช้โดรนบันทึกภาพเสียงสัญญาณเพื่อส่งให้ต่างชาติหรือมีการดัดแปลงติดอุปกรณ์พิเศษเช่นกล้องอินฟราเรดหรือเครื่องดักฟังการใช้โดรนลักษณะดังกล่าวค่ะอาจเข้าข่ายความผิดฐานจารกรรมสายลับกระทบต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรมีบทลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 122 วงเล็บ 3 พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและพระราชบัญญัติการเดินอากาศดังนี้ค่ะก็คือมีโทษหนักนะจำคุกตลอดชีวิตหรือถึงขั้นประหารชีวิตค่ะหากมีเจตนาและพฤติกรรมร้ายแรงนะคะเนื่องจากการบินโดรนค่ะมีผลต่อความมั่นคงและหน่วยงานความมั่นคงนะจะมีการติดตามอย่างใกล้ชิดหรือหากพบเห็นพฤติกรรมน่าสงสัยค่ะแจ้ง 1374 สายด่วนความมั่นคงค่ะแต่ล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 4 สิงหาคม 2568 ค่ะเมื่อเช้ามืดช่วงเวลาประมาณตี 3นะคะสารวัตรทหารค่ะสามารถควบคุมตัวชาวกัมพูชารายหนึ่งค่ะได้บังคับโดรนนะบินเหนือที่ตั้งหน่วยทหารภายในกองบิน 5 ค่ะเบื้องต้นทราบชื่อนายเรชาวกัมพูชาค่ะพบว่านายเรค่ะเดินทางเข้ามาทางชายทะเลด้านทิศเหนือประมาณตี 3กว่าและสามารถตามจับตัวได้ตอนตี 4ค่ะเข้ามาในราชอาณาจักรไทยทางด่านบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะโดยผู้ต้องหาค่ะนำกล่องลักษณะสีดำขนาด 3x3 นิ้วคาดว่าเป็นกล่อง GPS ค่ะนำมาวางทิ้งไว้ซึ่งคาดว่าเป็นการปฏิบัติการของชุดปฏิบัติการโดรนของทางกัมพูชาค่ะโดรนลำแรกค่ะบินตรวจการทดสอบเครื่องแอนตี้โดรนและทิ้งกล่อง GPS จากนั้นโดรนลำที่2ค่ะทำหน้าที่ทิ้งลูกระเบิดมือและโดรนลำที่3ทิ้งระเบิดวิถีโค้งค่ะทั้งนี้ค่ะทางหน่วยงานความมั่นคงได้แจ้งไปทุกพื้นที่ค่ะสำรวจสิ่งแปลกปลอมที่อาจจะถูกโดรนหย่อนนะรวมถึงกล่อง GPS ในพื้นที่บริเวณรับผิดชอบในทุกระยะพื้นที่อย่างละเอียดค่ะทั้งนี้นะทางสำนักข่าวคแมร์ไทม์ค่ะของกัมพูชาได้รายงานว่าซอซกคาค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ออกคำสั่งอย่างเป็นทางการห้ามใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่า UAV ในจังหวัดชายแดนไทยของกัมพูชา 9 จังหวัดด้วยกันค่ะที่มีอาณาเขตติดกับชายแดนประเทศไทยค่ะรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงเป็นเวลา 15 วันเริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปค่ะโดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงแห่งชาติซึ่งคำสั่งดังกล่าวค่ะมีผลกับจังหวัดอุดรมีชัยพระวิหารบันเตียเมียนเจยค่ะพระตะบองไพลินโพธิสัตว์เกาะกงเสียมเรียบและกำปงธมค่ะซึ่งในเอกสารคำสั่งค่ะซึ่งลงนามโดยนายซอซกคาค่ะระบุว่าผู้ว่าราชการจังหวัดข้างต้นได้รับคำสั่งให้ห้ามการนำโดรนทุกชนิดขึ้นบินภายในเขตความรับผิดชอบของตัวเองอย่างเคร่งครัดเพื่อยกระดับการควบคุมและรักษาความมั่นคงสาธารณะความปลอดภัยและความเป็นระเบียบในพื้นที่ใกล้ชายแดนไทยและในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากการละเมิดอธิปไตย กับบูรณาภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องซึ่งคำสั่งค่ะระบุอีกว่ากระทรวงมหาดไทยค่ะได้สั่งการให้รัฐบาลประจำจังหวัดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะแจ้งข้อมูลต่อสาธารณะและบังคับใช้คำสั่งห้ามบินโดรนนี้อย่างเข้มงวดเป็นเวลา 15 วันนะเริ่มตั้งแต่วันที่ได้รับคำสั่งนี้ค่ะสำหรับผู้ที่ละเมิดคำสั่งห้ามบินโดรนค่ะอาจต้องเผชิญกับการดำเนินคดีอาญาและบทลงโทษด้านการบริหารตามที่กฎหมายของกัมพูชากำหนดนอกจากนั้นค่ะรัฐบาลประจำจังหวัดค่ะจะต้องติดตามและควบคุมสถานการณ์ความมั่นคงอย่างใกล้ชิดค่ะแล้วก็ส่งรายงานให้แก่สำนักงานบริหารทั่วประเทศของกระทรวงมหาดไทยเป็นประจำทุกวันด้วยค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปิดคลิปเขมรเน่าเต็มป่า เผยเขมรดับเกือบหมื่น ล่าสุดชาวเขมรโพสต์ตามหาคนหายเพียบ ฮุนเซนปรี๊ดสั่งปลดคนพูดความจริง บิ๊กเล็กลั่นถึงเตียสริหา มาขนกลับไปด่วน ลั่นผีเขมรรู้คงเสียใจ ล่าสุดข่าววาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารได้มีการออกมาโพสต์ว่า บิ๊กเล็กคุยเตียสริหา ขอให้เกียรติทหารตัวเองมาเก็บร่างทหารแนวหน้าชายแดน ห่วงโรคระบาดกระทบประชาชน ชี้ถ้าวิญญาณเขารับรู้คงเสียใจ เผยประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไตรภาคี ไทย กัมพูชา มาเลเซีย แจ้งเหตุยังไม่ส่งกลับ 18 เฉลยศึก เพราะต้องเก็บหลักฐาน หวั่นเขมรบิดเบือนอีก ยันดูแลดีตามอนุสัญญาเจนีวา ไม่ให้กระทบร่างกายจิตใจ แม้ถูกตำหนิเป็นสุภาพบุรุษเกินไป หวังได้รับความเชื่อมั่นในสายตานานาชาติ โดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ได้มีการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมไตรภาคีประกอบด้วยไทย กัมพูชาและมาเลเซีย ซึ่งได้มีการชี้แจงกัมพูชาเรื่องเฉลยศึก 18 คน หลังกัมพูชามีการเรียกร้องให้มีการควบคุมตัวอย่างดี ตามอนุสัญญาเจนีวาให้ได้ คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ICRC และองค์กรระหว่างประเทศเข้าไปดูแล้ว ซึ่งเขาก็มีความพอใจปฏิบัติตามอนุสัญญาเรียบร้อย ยืนยันเราทำทุกอย่างอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ แต่อาจจะมีหลายคนตำหนิว่าเป็นสุภาพบุรุษเกินไป แต่จะทำให้เราอยู่ได้ ไม่ถูกตำหนิจากนานาชาติ บางช่วงค่ะพลเอกณัฐพลกล่าวว่าอีกเรื่องหนึ่งเสียใจแทนทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตตรงที่ว่า รัฐบาลกัมพูชาปฏิเสธว่าไม่ใช่ จะใช่หรือไม่ใช่ แต่ก็คือคนกัมพูชาที่เสียชีวิตฝั่งเรา เราก็ส่งคืนอย่างสมเกียรติตามอนุสัญญาเจนีวา แต่ที่ห่วงใยและได้พูดกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาคือ ทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตแนวหน้าจำนวนมาก ยังไม่ได้ถูกเก็บร่างกลับไป จึงอยากให้ทางการกัมพูชามาเก็บร่างกลับไป เพื่อให้ถูกต้องตามสุขลักษณะ เพราะหากอยู่ไปนานๆ ก็จะก่อให้เกิดโรคระบาดได้ ประชาชนของเขาที่อยู่บริเวณนั้นก็อาจจะได้รับเชื้อโรค และอีกเรื่องก็คือความสมเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นทหาร ไทยแม้จะเป็นคู่กรณีแต่เมื่อเสียชีวิตเราก็ให้เกียรติ ส่วนร่างทหารกัมพูชาที่ไทยได้ส่งกลับไป แม้กัมพูชาจะปฏิเสธ แต่ล่าสุดก็ได้มีการรับร่างกลับไปแล้ว ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียใจกับกำลังพลและทหารที่เสียชีวิต ถ้าวิญญาณเขารับรู้ได้ เขาคงเสียใจ ล่าสุดพบว่าได้มีการเปิดเผยคลิปทหารเขมรที่ถูกทิ้งให้นอนเน่าเกลื่อนเต็มป่า โดยฝ่ายกัมพูชาไม่ยอมมาเก็บจนทำให้กลิ่นค่ะ เริ่มที่จะสร้างผลกระทบต่อชาวบ้านตามแนวชายแดนแล้ว ไม่พอยังมีการเปิดสภาพของฐานเขมรที่ถูกทหารไทยถล่มจนเละไม่มีชิ้นดี โดยใน X Army Military Force ได้มีการเปิดเผยภาพพร้อมกับมีการระบุว่าร่างทหารกัมพูชาที่กำลังขึ้นอืดและส่งกลิ่นเหม็นคะคลุ้งไปทั่วบริเวณชายแดนไทย หลังจากการปะทะกับทหารไทย และมีการลงคลิปทั้งเหม็นทั้งหลอน และยังมีการเปิดคลิปสภาพของฐานทหารเขมรที่โดนถล่มว่า สภาพฐานที่มั่นของทหารกัมพูชา หลังถูกระดมยิงด้วยปืนใหญ่และปืนคอจากฝ่ายทหารไทยในระหว่างการสู้รบอย่างดุเดือด โดยจะเห็นว่าจุดที่เคยมีต้นไม้ค่ะ ก็ถูกถล่มราบเป็นหน้ากลอง ฐานที่มั่นของเขมรที่มีการสร้างไว้อยู่อาศัยก็เหลือแต่ซาก แถมยังมีร่างทหารเขมรกระจัดกระจายเกลื่อน โดยเราจะไปชมคลิปหลักฐานเหล่านั้นกันค่ะ
បាទនេះលទ្ធផលកន្លែងស្នាក់នៅរបស់ខ្ញុំបាទចានឆ្នាំងរបស់របរប៉ើងអស់ដោយសារស្នាដៃរបស់ទាហានថៃវាប្រើយន្តហោះចម្បាំងបាទសូម្បីទៅពូថៅក៏ដាច់ដងដែរបាទកដងទឹកត្រូវបានម៉ត់បាទហើយនេះជំរកស្នាក់នៅរបស់ខ្ញុំបាទជំរកស្នាក់នៅដែលនៅរាល់ថ្ងៃបាទមួកក៏ចាត់ចាយវឡូខោអាវបាទអស់ហើយបាទចានឆ្នាំងក៏ត្រូវបានបែកបាទគឺបាទមើលទៅស្រឡះល្អណាស់បាទធ្វើជាការបានមួយកន្លែងបាទនេះវឡូខោអាវក៏លហែក ចក្រានក៏អស់បាទឆ្នាំងក៏បែកនេះបែកអស់បាទបែកអស់ច្រើនណាស់បាទបាទមើលអស់ហើយនេះស្នាដៃពួកចៅសៀមបាទរឹងអស់
ខ្ទេចអស់ហើយសោនេះតូនសោអីខាងនេះតួឃីមនេះអានេះតួឃីម024នេះហើយសល់តាម៉ាស៊ីនអសស្គូអានេះម៉ូតូអាតេវនោះម៉ូតូពីណាគេនេះមើលលេងស្គាល់អានេះម៉ូតូលើអានេះម៉ូតូព្រះនេះខាងនេះម៉ូតូថ្មីពេចអស់ហើយមើលនេះនេះសល់ទេកន្លែងធ្លាប់នៅវិជ្រុំមិញឥទ្ធិពលយន្តហោះចម្បាំងរបស់ថៃកន្លែងធ្លាប់រស់នៅកាត់ជាផេះអស់កន្លែងធ្លាប់ដាំបាយអង្គុយហូបបាយជុំគ្នាបងប្អូននេះអស់លីង។
ล่าสุดพบว่าตอนนี้ในกัมพูชาค่ะมีการออกมาโพสต์ตามหาคนหายกันเพียบ โดยหลังจากคนในครอบครัวไปเป็นทหารจู่ๆก็หายไปติดต่อไม่ได้ เช่นในเพจนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวเขมรได้มีการออกมาโพสต์ว่า หากคุณพบเขาหรือคุณรู้จักโปรดติดต่อครอบครัวของเขา ทหารแนวหน้า ร้อยโทกองพลที่ 42 ยังไม่ได้รับการติดต่อมาเป็นเวลา 1 สัปดาห์แล้ว พร้อมกับมีการแนบแชทของหญิงชาวเขมรที่ได้มีการขอให้ช่วยตามหาทหารคนดังกล่าวในรูป ซึ่งก็เป็นเพื่อนของสามีเธอ โดยบอกว่าก่อนหน้านี้เพื่อนสามีของเธอซึ่งเป็นทหารแนวหน้าบอกว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์ของเขาหมด และถูกตัดการเชื่อมต่อ เขามีการเติมเงินในโทรศัพท์และมีเงินเหลือในบัญชีเพียง 5,000 เรียวซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยค่ะก็ประมาณ 41 บาทเขาพยายามที่จะติดต่อแต่ไม่สามารถติดต่อได้เกือบ 1 สัปดาห์แล้วพร้อมกับมีการระบุว่าทหารคนดังกล่าวได้มีการส่งแชทมาขอความช่วยเหลือก่อนที่จะหายไปว่าในแชทที่เขาพิมพ์มาบอกเพื่อนของเขาว่าเขาหิวมากแบตเตอรี่ใกล้หมดเขาหิวแต่ก็กินอะไรไม่ได้เขาได้กินแต่บะหมี่ดิบแม้แต่น้ำกินก็ไม่มีหลังจากที่บอกแล้วเขาก็ขาดการติดต่อไปพร้อมกับมีการทิ้งท้ายช่วยพวกเขาด้วยเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งที่จะปกป้องชาติแต่ร่างกายอ่อนแอจะทำอย่างไรได้ล่ะสะท้อนว่าทหารเขมรหลายคนค่ะมีการถูกส่งไปแนวหน้าในสภาพที่ไม่พร้อมรบและก็ยังมีอีกหลายเคสในลักษณะนี้ซึ่งข้อมูลนี้ค่ะก็สอดคล้องกับที่ฮุนเซนมีการออกมาสั่งปลดนายกเทศมนตรีนครและก็มีการไล่ออกจากราชการหลังจากที่มีการออกมาพูดความจริงเรื่องของทหารเขมรโดยสื่อผู้จัดการออนไลน์ค่ะได้มีการรายงานเมื่อวานนี้วันที่ 3 สิงหาคม 2568 ฮุนเซนได้มีการใช้อำนาจประธานพรรครัฐบาลสั่งปลดทิโสวันทาผลรองนายกเล็กเทศบาลนครอริยกษัตริย์แถมมีการไล่ออกจากราชการและมีการขับไล่จากพรรคในความผิดฐานโพสต์ Facebook ระบุว่าจะเห็นได้ว่าทหารแนวหน้าของเราส่วนใหญ่มีโรคความดันโลหิตสูงเบาหวานโรคกระเพาะโรคตับโรคไตสาเหตุหลักมาจากการดื่มแอลกอฮอล์นายฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชามีการโพสต์ข้อความใน Facebook ว่าเราไม่มีเวลาที่จะอบรมสั่งสอนเจ้าหน้าที่ที่ไร้วินัยเมื่อกิจการภายในประเทศกำลังเรียกร้องให้เราแก้ไขปัญหาเหล่านี้ทิโสวันทาได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook ที่ไม่เหมาะสมหลายครั้งหลายคราผมได้โทรหาเขาด้วยตัวเองเพื่อขอให้ลบบทความที่2เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาวันนี้เขาโพสต์ข้อความที่สร้างความเสียหายต่อกองทัพขณะที่กองทัพกำลังปกป้องแผ่นดินผมได้มีการแจ้งประธานพรรคจังหวัดกันดารให้ทำการขับไล่ออกจากพรรคประชาชนกัมพูชาผมได้มีการแจ้งให้กับรองนายกเทศมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ทำการปลดทิโสวันทาออกจากตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีนครอริยกษัตริย์และขับไล่ออกจากราชการของรัฐทั้งหมดในฐานะประธานพรรครัฐบาลผมมีสิทธิ์และสิทธิที่จะทำเช่นนี้เพื่อรักษาวินัยของพรรคสำหรับสมาชิกพรรคทุกคนซึ่งอีกเรื่องค่ะที่ทิโสวันทาได้มีการโพสต์นั้นก็มีเรื่องที่บอกว่าทหารเขมรมีการสูญเสียจำนวนมากด้วยอย่างไรก็ตามพบว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีการออกมาประมาณการตัวเลขจำนวนทหารเขมรที่เสียชีวิตไว้จำนวนมากเช่นในเพจต้นอ้อเป็นหนึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการระบุตัวเลขใกล้เคียงกับหลายเพจค่ะที่มีการระบุว่ารายงานยอดคาดการณ์อย่างไม่เป็นทางการทหารเขมรยอดหายไปจากหน่วย 6,276 คน หน่วย BHQ ของกัมพูชาเสียชีวิต 704 คน กลิ่นคละคลุ้งขนาดนี้ไม่ใช่หลักร้อย
The Truth เจาะลึกจริง